ฉันคิดออกแล้วนะคะ Sehr gut. Ich habe eine Idee. Ich habe eine Idee. Ich habe eine Idee. Sehr gut. ตรงนี้นะคะก็คือเป็นเพศไหนเอ่ย Sehr gut. เป็นเพศดีนะคะ เราสังเกตได้ตรงนี้และก็ตรงนี้ค่ะ ถ้าลงท้ายด้วย a 98% นะคะ ขอเป็น 98 ไม่ 99 แล้วกัน เพราะว่าบางตัวเราต้องท่องไว้เนาะ ถ้าลงท้ายด้วย a นะคะ มันคือเพศ die ตรงนี้สังเกตได้อันที่2คือ สัญลักษณ์ของ die นั่นเอง I เป็นรากนะคะ แล้วเอามาห้อยด้วย a ก็แสดงว่าคำนี้เป็นเพศ die นะคะ Ich habe eine Idee ฉันมีไอเดียนั่นเอง แล้วถ้าฉันไม่มีไอเดียล่ะคะ เราก็แค่เติมตัว k ลงไป ตัว k เป็นสัญลักษณ์ของไม่มี kein จาก I ก็จะเป็น kein นั่นเอง Ich habe keine Idee เธอเห็นรองเท้าฉันไหม Ich habe keine Idee เธออยากจะกินอะไรวันเนี้ย Ich habe keine Idee ฉันไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าฉันไม่มีไอเดียหรือฉันไม่รู้เหมือนกันก็ได้นะคะ โอเค ฉันมีงานทำ ฉันได้งานแล้วนะ ฉันมีงานทำ ในภาษาเยอรมันมีชื่อว่า Sehr gut. Ich habe eine Arbeit. Ich habe eine Arbeit. Arbeit เป็นเพศไหนเอ่ย Arbeit ตัวนี้เป็นเพศไหนคะ Sehr gut. เป็นเพศดี เราสังเกตได้ยังไง นี่ค่ะ ตรงนี้เลย I เป็นราก ถ้ามีตัว A ห้อยแสดงว่าเป็นเพศ die นะคะ die ก็เป็น die เหมือนเดิมของ accusative ไม่มีการเปลี่ยนแปลง die Arbeit หรือว่า eine Arbeit เนาะ ถ้าเป็น die Arbeit ก็จะเป็นการเจาะจงนะคะ ถ้าบอก eine Arbeit ก็พูดลอยๆค่ะ ฉันมีงานแล้วนะ อย่างเงี้ยนะคะ ฉันว่าง วันนี้ฉันว่าง ไม่ได้ทำอะไร Sehr gut. Ich habe frei. Ich habe frei. Frei ตัวนี้แปลว่าอิสระนะคะ เพราะฉะนั้น ich habe frei ก็คือตรงนี้เราสามารถพูดขึ้นมาได้ โอ๊ยวันนี้ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ทำงาน Ich habe frei นั่นเอง หรือว่าวันนี้เราทำงานถึง7 วัน 7 วันเราไม่ได้ทำงาน 2 วัน Ich habe frei 2 วันนี้ก็คือฉันว่างนั่นเองนะคะ ฉันมีเงินแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> ฉันมีเงินคือ Ich habe Geld นะคะ Ich habe Geld พร้อมกันค่ะ Ich habe Geld Geld G เอา G ก่อนค่ะ G กระดกลิ้นขึ้น Geld Geld อ่าฮะเงินตัวไหนฉันเอาหมดนะคะ ก็เลยไม่มีการเจาะจงใส่เพศข้างหน้านะคะ โอเค ฉันไม่มีเงินล่ะ Ich habe kein Geld ตรงนี้เป็น kein ไม่มี keine Geld เป็นเพศไหนคะ Geld เป็นเพศไหนเอ่ย มีเพศหมดนะคำไหนก็ตามที่เขียนตัวอักษรตัวแรกตัวใหญ่ จะมีเพศหมดเลยนะคะ ยกเว้นคำว่า Sie ที่แปลว่าคุณ อือฮึอย่าเป็นเพศ das Geld ทองกับเงินนะคะ เป็นเพศ das ทำไมคะ ตรงนี้ถ้าไม่มีการเติมอะไร มันคือคำข้างหลังต้องเป็นเพศ das นะคะ แล้วก็ลองตัดตัว k ออก มันก็คือคำว่า I นั่นเองนะคะ ตรงนี้มันคือคำว่า I แต่ถ้าเราเติมตัว k ลงไปนะคะ มันจะแปลว่าไม่ทันที มันผันเหมือนกันเลยค่ะ kein Geld นะคะ ฉันมีพักร้อน ฉันหยุดพัก ฉันมีพักร้อนแล้วกัน ก็คือทำงานทั้งปีนะคะ 12 เดือนพัก 1 เดือน ที่เยอรมันนะคะขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราทำงาน เราสามารถพักได้จนถึง 4 สัปดาห์เลยนะคะ 20 วันนะคะ เราจะนับเป็น 20 วัน เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ไม่ได้นับนะคะ โอเค so ich habe Urlaub ich habe Urlaub นะคะ อีกรอบค่ะ ich habe Urlaub เป่าลมออกมานะคะ Urlaub นะคะ แปลว่าฉันมีพักร้อนหรือฉันหยุด ฉันพักร้อน1เดือนอะไรประมาณนี้นะคะ4สัปดาห์ฉันมีวันเกิดนะ วันนี้ฉันมีวันเกิด ในภาษาเยอรมันเขาพูดว่ายังไงเอ่ย ฉันมีวันเกิด Sehr gut. Ich habe Geburtstag นะคะ Ich habe Geburtstag Geburtstag Geburt แปลว่าเกิดนะคะ Tag แปลว่าวัน มีการเชื่อมโดยเอาตัว s มาไว้ตรงกลาง อันนี้คือลวดเชื่อมนะคะ ลวดเชื่อมระหว่างคำว่า Geburt กับ Tag นะคะคำนี้เขียนตัวใหญ่เราเลยใช้ ich habe ich habe Geburtstag ฉันมีร้านค้านะ ฉันมีร้านนะ คือ อือฮึ Ich habe ein Geschäft นะคะ Geschäft แปลว่า Geschäft นะคะ แปลว่าร้านค้านั่นเอง เป็นเพศไหนเอ่ย ร้านค้าคำว่าร้านค้า Geschäft เป็นเพศไหน Ja, sehr gut เป็นเพศ das นะคะ ตัว I เป็นสัญลักษณ์ของเพศ das เนาะ ถ้าเป็น einen ต้องเป็นเพศ der แต่ถ้าเป็น eine ต้องเป็นเพศ die แต่ถ้าเป็น ein เฉยๆ คือเพศ das นั่นเอง ถ้าจำ der die das ไม่ได้เราจะสังเกตตัวนี้นะคะ ฉันมีสวน อือฮึ sehr gut ฉันมีสวนใหญ่อะเพิ่มใหญ่เข้าไปอะแถมไปด้วยนะคะ Ich habe einen großen Garten อีกรอบค่ะ Ich habe einen großen Garten ฉันมีสวนใหญ่มากเลย Ich habe einen großen Garten Garten คำที่เขียนตัวใหญ่จะต้องมีเพศ เป็นเพศไหนคะ อือฮึเป็นเพศ der นะคะ เป็นเพศ der ทำไมเป็นเพศ der คะ นี่ค่ะ สัญลักษณ์ของเพศ der ถ้าข้างหน้าเป็น an ข้างหลังก็ต้องเป็น an ด้วยนะคะ เห็นไหม an ตามตูดกันมาเลย ฉันโชคดี ฉันมีความโชคดี ในภาษาเยอรมันมีชื่อว่าอะไรเอ่ย ฉันมีความโชคดีในภาษาเยอรมันมีชื่อว่าอะไรคะ อือ Ja. Ich habe Glück นะคะ Ich habe Glück Glück แปลว่าความโชคดีนะคะ Ich habe Glück Sehr gut. So ประโยคต่อไปค่ะ ฉันมีความโชคร้ายล่ะ Sehr gut. Ich habe Pech นะคะ Pech แปลว่าโชคร้าย Pech ใส่เสียง ด้วย ทำไม CH ต้องออกเสียง ไม่ออกเสียง ก็เพราะว่าสระตัวที่เขาอยู่ใกล้หรือก่อนคำนี้ก่อนตัว CH นะคะ มันทำปากของเราเนี่ยมันยิ้มอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องออกเสียงเป็นขอไข่เท่านั้น Pech นะคะ ฉันมีของขวัญหนึ่งชิ้น ฉันมีของขวัญหนึ่งชิ้นในภาษาเยอรมันมีชื่อว่าอะไรเอ่ย Sehr gut. Ich habe ein Geschenk. Ich habe ein Geschenk. อีกรอบค่ะ Ich habe ein Geschenk. Ja, Geschenk คือเพศ ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะ เป็นเพศ das นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นสัญลักษณ์ ถ้าเห็น I เนี่ย das ไว้ก่อนเลย แต่ถ้าต้องอยู่ตำแหน่งที่ 3 นะ แต่ถ้าอยู่ตำแหน่งที่ 1 เนี่ย มันจะเป็น nominative ก็คือประธานนะคะ แต่ถ้าอยู่ตำแหน่งที่ 3 แบบนี้ส่วนมากแล้วจะเป็นเพศ das นะคะ โอเค ประโยคต่อไปค่ะ ฉันหิว ฉันหิวในภาษาเยอรมันมีชื่อว่า Sehr gut. Ich habe Hunger. Ich habe Hunger. Hunger เขียนตัวใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นจะใช้กับ ich habe. Ich habe Hunger นั่นเอง Sehr gut. ประโยคนี้เราใช้บ่อยเนาะ โอเค ประโยคต่อไปค่ะ ฉันไม่หิว Sehr gut. Ich habe keinen Hunger. Ich habe keinen Hunger. Sehr gut. Hunger เป็นเพศ เพศอะไรเอ่ย สัญลักษณ์แบบนี้ เป็นเพศ der der ถ้าเป็นตำแหน่งที่ 3 จะต้องเปลี่ยนเป็น den เราจะดึงเอาตัว an มาเติมตรงนี้ kein จะอยู่ตรงนี้นะคะ โอเค sehr gut. ประโยคต่อไปค่ะ ฉันมีปัญหา ฉันมีปัญหาในภาษาเยอรมันมีชื่อว่าอะไรเอ่ย Ich habe ein Problem. Ich habe ein Problem. Ja, Problem เป็นเพศไหนคะ Sehr gut. สัญลักษณ์ของเพศ das นั่นเองนะคะ มันไม่มี einen มันไม่มี eine มันเป็นแค่ ein เฉยๆ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเพศ das นะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ หมดแล้ว <laughs> โอเค อย่ากำลังสนุกนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยหลายๆคนได้นะคะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ภาษาเยอรมันกับ Jacky ต้องลาไปแล้ว แล้วเราเจอกันค่ะ Bis dann. Ciao.